สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Channel EASY TEAM LIVE นะครับวันนี้เราอยู่กันในคลิปรีวิวระบบเกมแล้วก็ HappyGachaDay นะครับในเกม Star Lusts นะครับ เกมนี้เขาเปิดให้บริการวันที่ 27 เดือน 9 ปี 2023 เป็นเกมของค่าย EROLABS นะครับจะไม่มีใน Play Store นะครับแล้วก็ ลิงก์โหลดอยู่ใต้ description นะครับเป็นเว็บไซต์ของค่ายเกมนี้เลยค่ายเนี่ยเขาทำเกมRise of Eros นะครับแล้วก็Cherry Tales นะครับเกมเขาจะออกแนวแบบเนี้ยแนวแบบนั้นแหละนะครับแต่ในส่วนของคนที่อยากเล่นนะครับผมแนะนำว่า อายุ ควรเกิน 18 ปีขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนที่เล่นอายุ 18 แล้วไม่สะดวกกับพวกฉากพวกนั้นน่ะเขามีตรง option ครับตรงนี้เนาะ สามารถปิด Hardcore Scene ได้นะครับ เปิดก็ได้ปิดก็ได้อันนี้ตามสะดวกเลยนะครับพวกปรับ Resolution อะไรพวกนี้ก็มีตามในนี้นะครับใน Option เนาะ ตรงนี้นะครับ Option ระบบเกมก็เป็นเกมยิง แนวตั้งนะฮะมี auto ให้และจัดทีมได้3ตัวนะครับตัวละครเรามาดู ตัวละครเนี่ยครับจะออกเป็นแนวหวือหวาหน่อยนะครับเขาจะมี costume ให้ด้วย ในส่วนของ costume เนี่ย แบบที่2เนี่ยมันจะออกไปในทางโป๊ะๆหน่อยนะครับก็ถ้าใครไม่สะดวกก็ใช้แบบที่1นะครับแต่แบบที่3นี่คงจะสุดไปเลยนะฮะ ตัวละครก็อัปเกรดได้นะครับใช้หนังสือ XP เนาะ แล้วก็เงินและ ข้ามขั้นนะครับจาก SR เป็น UR เนี่ยก็ใช้เศษชิ้นส่วนนะครับก็ได้จากการกาชานะเนาะ และอันนี้จะเป็นเหมือนกับการตีบวกครับไปเอาเศษวัสดุนะครับในด่าน ระดับความยากสูงนะครับจะมี drop ให้นะครับระดับความยากธรรมดาจะไม่มีนะครับตรงนี้ สามารถใส่อาวุธชุดป้องกันได้ทั้งหมด5ชิ้นนะครับมีโดรนด้วยนะฮะ โดรนเนี่ยใส่ได้2ชิ้น ก็จะมีอาวุธอยู่3ชิ้นอาวุธกับชุดป้องกันเนาะแล้วก็โดรนอยู่2ชิ้นนะครับเนี่ย นี่ ผมมีชิ้นเดียวหรือใส่ไม่ได้นะครับก็ตีบวกได้ครับมันจะใช้ เขาเรียกว่าเป็นเศษเขาเรียกว่าเป็นการ์ดนะครับสำหรับตีบวกก็มี drop ในด่านแล้วก็มีดันให้นะฮะตรงนี้ ต่อไปเราไปลองดูที่ตัวนี้ตัวละครก็มีแค่ประมาณนี้นะครับใส่อาวุธชุดป้องกันแล้วก็ตีบวกอาวุธชุดป้องกันแล้วก็ ปล่อยมันลงเข้าไปสู้ ในฉากต่อสู้นะครับ ระบบการเล่นนะครับก็จะมี story แล้วก็ ฉาก dungeon เก็บเงินเก็บ EXP นะครับแล้วก็เก็บของเอาไว้ตีบวกอาวุธชุดป้องกันนะครับต่อวันหนึ่งเขาจะ ให้เพิ่มเป็นพิเศษนะครับแค่2ครั้งแต่เราสามารถฟาร์มวนได้เรื่อยๆโดยการ re-energy นะครับ แค่2ครั้งแรกที่เขาจะให้โบนัส นี่นะครับโบนัสในแค่2ครั้งแรกแล้วหลังจากนั้นเราจะได้แค่ตรงนี้ถ้าเราฟาร์มวนไว้นะครับ ต่อไปก็ อันสุดท้ายนะครับจะเป็นฉากต่อสู้พิเศษนะครับ ที่น่าสนใจก็คือตรงนี้ครับเป็นดันพิเศษ เขาเรียกว่าจะเป็นดันความสัมพันธ์ของตัวละครนะครับซึ่ง มันน่าจะเป็นการปลดล็อก cutscene ต่างๆนะครับ นี่มีรูปหัวใจด้วยไอ้ตรงเนี้ยน่าสำคัญนะฮะถ้าใครสายนี้ก็ไปนะครับก็ผมลองเล่นแล้วนะครับตัวละครของผมตัวเนี้ยเลเวล22แล้วเขาแนะนำเลเวล20แล้วก็ใส่ตัวละครเข้าไป1ตัวแล้วผมไม่สามารถผ่านได้มันยากกว่าปกติมากต้องเล่นมือแล้วก็เล่นเองแล้วก็เล่นยากด้วยนะครับก็ตรงนี้ต้องใช้ความพยายามสูงหน่อยเนาะ โอเควันนี้ฝนตกนะครับมันก็มีเสียงฝนซ่าๆหน่อยนะครับส่วนในหมวดของ story นะครับ มันจะเป็น chapter ไป chapter 4นะฮะ5ไปเรื่อยนะผมถึง chapter 3แล้วแต่ละ chapter ก็จะมีความยากอยู่2ระดับนะครับ แบบยากกับแบบธรรมดานะฮะ เราลองเล่น auto ให้ดูแล้วกันเอาแบบ 3-2 นี่ฮะจัดทีมได้3ตัว edit ลงได้3ตัวเนาะ แล้วแต่ละตัวก็ใส่อาวุธป้องกันได้ ส่วนการต่อสู้นะครับเราจะสามารถ auto ได้แล้วก็บังคับเองได้นะครับตรงนี้เป็นบังคับเอง แล้วก็ auto 1x 2x 1.5x นะครับ ไป
ケルベロス
ตอนต่อสู้ก็
出動。
ปล่อยเลยครับไม่ต้องทำอะไรแต่ AI มันจะดูมึนๆหน่อยนะครับมัน จะหลบไม่ค่อยหลบเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าเราเล่นเองบางทีเราอาจจะไม่เก่งเท่า AI ก็ได้นะ AI อาจจะเก่งกว่าเราด้วย <laughs> เพราะบางที เราอาจจะหลบไม่ได้ไง AI มันหลบได้ แต่เท่าที่ผมดูนะมันชนกระสุนแบบ ถ้าพลังมันสู้ได้อะ มันชนเลย
野獣
มันไม่พยายามหลบ
解放。
สลับตัวสู้ได้ครับ
河原の出番？
นี่ครับ ตัวนี้จะโจมตีใกล้
こちらケルベロス。
มาสลับกับคือแล้วมันดูคงจะไม่ work นะครับเพราะว่าการต่อสู้มันมีการแพ้ธาตุด้วยสังเกตตรงนี้จะเป็นธาตุนะครับสีเหลืองสีม่วงแล้วก็สีฟ้านะครับมันจะแพ้ทางกัน3ทางนะครับ แล้วก็จะมีธาตุ normal ที่ไม่แพ้ธาตุใดด้วยนะ
人間はすべてを飲み込んじゃうんだから。
3 wave นะครับตรงนี้ก็จะ wave สุดท้ายแล้ว
人間は
เกมนี้จริงๆก็ไม่มีอะไรนะเราจัดทีม ของเราแล้วก็ ปล่อยให้มัน auto ครับ จุดสำคัญก็คือตรงบอสแล้วถ้าเราอาจจะต้องเล่นเองตรงบอสครับเพราะว่ามันต้องหลบกระสุนบอสนะครับ
まあまあですね。
โอเค ระบบการเล่นต่างๆก็ประมาณนี้นะครับก็รับของรางวัลไป เราไปลอง HappyGachaDay กันเลยดีกว่านะครับ
HappyGachaDay
เอาละครับเรามาอยู่ในส่วนของ HappyGachaDay กันแล้วเนาะ ผมเล่นเกมนี้มาได้1วัน ก็เก็บเพชรมาได้ 9,150 เม็ดนะครับใช้ไปบ้างประมาณ 200-300 เม็ดนะครับเพื่อเอาไปรีเนจีแล้วก็ลุยด่านเนาะตู้หน้าที่วันเปิดเซิร์ฟวันแรกก็จะมีอยู่ตู้แรกนะครับตู้นี้จะเป็น ตู้เปิด 20 ครั้งให้ SSR แน่นอน 1 ตัวเมื่อสุ่มครบ 20 ครั้งตู้นี้น่าจะ พอออกแล้วก็น่าจะหายไปเลยนะครับตู้นี้ ตู้ถัดไปนะครับจะเป็นตู้ Pick Up เพิ่มตัว rate ตัวละคร2ตัวนี้ซึ่งน่ารักมากเนี่ยน่ารักมาก สองตัวนี้นะครับเข้าไปดูได้ rate นะครับของตู้นี้ 2% นะครับ SSR เพิ่ม rate อยู่ 2 ตัว ตัวละ 0.75 ก็ 1.5% ที่เหลือก็จะเป็นตัวพวกนี้นะครับ 0.5% ทั้งหมด 2% ครับ SR แล้วก็ SR อยู่ที่ 22% ครับ จะมีอาวุธชุดป้องกันอาวุธอยู่ด้วยนะครับ นี่นะอาวุธแล้วก็ชุดป้องกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ R 36% นะครับ ก็คือมันมีทั้งตัวละครแล้วก็อาวุธแล้วก็ชุดป้องกันนะครับ ตัวนี้นะ ตู้ถัดไปครับปึ๊บเอ้ยไม่ใช่สิต้องตัวนี้เนาะเมื่อกี้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตู้อาวุธพิเศษนะครับ นี่ จะเป็นอาวุธพิเศษ ตอนนี้เพิ่ม rate ของอาวุธน้อง2คนเมื่อกี้อยู่ตรงนี้นะครับ rate ของตู้นี้อยู่ที่ 2.50% นะครับ นี่เป็นอาวุธประจำตัวแหละนะครับ แล้วก็มีตัวละครที่ระดับ SR ด้วยนะ SR ไม่มีในตู้นี้นะครับ แล้วก็มีอาวุธชุดป้องกันที่เป็นธรรมดาด้วยนะครับ ตู้สุดท้ายครับ จะเป็นตู้ธรรมดาครับ ไม่ได้เพิ่ม rate ตัวใดเลยนะครับ rate จะอยู่ที่ 2% นะครับ ตัวละครมีเหมือนกันหมดเท่ากันหมดเลยนะครับ ตรงนี้ SNR นะครับ อาวุธพิเศษนะครับ คือมันทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งตู้ 2,000 นะครับ เพราะว่าครบ 20 ตัวมันจะให้นะครับ rate ก็อยู่ที่ 2% ครับ นี่เนาะ โอเค 10 ครั้งแรกครับ ใช้เพชรไป 3,000 เม็ด เพชรฟรีนะครับ ยังไม่ได้เติมเนาะ ปึ๊บ สีม่วงคือ SNR นะครับ
淑女たる者礼節を重んじ、優雅でなければなりません。
SR โอ้โหสวยดีนะ อ๋อปึ๊บ นี่น่าจะ SR แล้ว เป็นเสื้อ หรืออะไรเนี่ย น่าจะเป็นเครื่องประดับนะครับ โอ้โห สีเขียว โห skip เลยนะครับ นี่เป็นชุด ปึ๊บ โอ้โห ครั้งแรก SR 3 ชิ้นนะครับ รวมทั้งตัวละครเลยเนาะ กับอาวุธช่วยป้องกัน แล้วก็ที่เหลือก็เป็น R กับ N เนาะ ครั้งสุดท้าย ลุย คราวนี้ต้องได้ SR 1 ตัว โห มันมีสีทองเป็นแถบออกมาอย่างนี้นี่เองนะฮะ ปึ๊บ แล้วผมก็จะ ค่อยๆกดนะ ขอดู cutscene กดไปเลยข้ามไปเลยเดียวมา โอ
うん。
้ ออโรรา
美味しそうなオスの人間ね。
เดอะเมดิซ่ามินิกนะครับ สวยดีสวยดี เป็นเหมือนแมงกะพรุน ธีมของเขาเป็นแมงกะพรุนนะ SR 1 SSR 1 ครับ ที่เหลือก็เป็น R กับ N เนาะ ได้ ออโรรามานะครับ แล้วก็หายไปเลยนะครับ ตู้นั้นหายไปละ เหลืออยู่ตู้นี้ 1 เพิ่ม rate ตู้อาวุธนะครับพิเศษ แล้วก็ตู้ไม่เพิ่ม rate อะไรเลยนะครับ โอเค ผมเอาตู้เพิ่ม rate แล้วกัน คือถ้าในน้องสองคนเนี่ยผมอยากได้คนเนี้ย <laughs> ไป เฮ้ยครั้งนี้ได้ ครั้งนี้ได้ skill เลยปึ๊บ นั่น เพิ่ม rate อีโอ้โห
美味しいお菓子があるの？
ได้ตัวที่อยากได้ด้วย แอนนี่นะฮะ Winter Divide Club นะครับ สวยมากอะ่ะ ติมตัวนี้เป็นน้องหมีนะฮะ แล้วก็โลลี่หน่อยนะ1 SSR แล้วก็2 SR นะครับผม โอเคเลยนะฮะ ถือว่าดีเลย rate อยู่ที่ 2% อ่ะ แล้วก็ ออกมาที่ถือว่าโชคดีมากนะครับ ได้ตัวที่อยากได้ด้วยเนาะ โอเคนะครับสำหรับเกมนี้ก็โหลดได้นะครับ ลิงก์ใต้ description นะครับ เป็นเว็บไซต์ของเกมเลย ก็ถ้าใครสะดวกเล่นก็ลองโหลดเล่นดูนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเกมให้เล่นเท่าไหร่ก็เล่นเอาเพลินๆนะครับเกมนี้ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม